สำนักงานสาธารณสุขอำเภอควนโดน มีการขับเคลื่อนงาน การดำเนินงานด้านสุขภาพ ภายใต้เป้าหมาย คนควนโดนไม่ทอดทิ้งกัน ใส่ใจ ดูแล เกื้อกูลแบ่งปัน เพื่อชาวควนโดนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ขับเคลื่อนผ่านคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ และระดับตำบล ภายใต้สถานบริการที่มีมาตรฐาน ผ่านการประเมินคุณภาพมาตรฐานบริการสุขภาพปฐมภูมิ และมี3หมอ ที่คอยดูแลสุขภาพประชาชนในพื้นที่อย่างใกล้ชิด บูรณาการการทำงานร่วมกัน โดยอาศัยการมีส่วนร่วมของเครือข่ายและชุมชน ทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น คนควนโดนสุขภาพดี ตามวิถีพอเพียง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอควนโดน เป็นหนึ่งใน7สำนักงานสาธารณสุขอำเภอของจังหวัดสตูล เริ่มก่อตั้งเป็นสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ เมื่อพุทธศักราช 2520 มีนายณรงค์สุวรรณศรีเป็นสาธารณสุขอำเภอคนแรก สาธารณสุขอำเภอ มีหน้าที่บริหาร ควบคุม กำกับติดตามประเมินผลสถานบริการสาธารณสุขจำนวน 4 แห่ง ได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลควนโดน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลย่านซื่อ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกุบังปะโหลด และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านวังประจัน ที่ทำการสำนักงานสาธารณสุขอำเภอควนโดน ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 บ้านควนโดน ตำบลควนโดน อยู่ทางทิศใต้ของที่ว่าการอำเภอควนโดน และห่างจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสตูลไปทางทิศใต้ 20 กิโลเมตร สำนักงานสาธารณสุขอำเภอควนโดน มีโครงสร้างการบริหารงานและเจ้าหน้าที่ โดยมีนายภูรนโต๊ะประดู่ ปฏิบัติหน้าที่สาธารณสุขอำเภอ นายธีรศักดิ์ มะแอเคียน ผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอ ฝ่ายบริหาร ปฏิบัติงานหัวหน้ากลุ่มงานบริหาร นายอดิศักดิ์ หลีดินสุด ผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอ ฝ่ายวิชาการ ปฏิบัติงานหัวหน้ากลุ่มงานสนับสนุนวิชาการและบริการ
นางโนรีนา หลีเส็น
ปฏิบัติงานหัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค
นางรสนา บินหมาน
รับผิดชอบงานส่งเสริมสุขภาพวัยทำงาน งานการเงินและบัญชี นายอัครเดช นุ่งอาหลี รับผิดชอบงานระบาดวิทยา งานควบคุมโรคติดต่อทั่วไป นายอภิรัตน์มาราสา รับผิดชอบงานอาชีวอนามัย และโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม นางปรางทิพย์มะแอเคียน รับผิดชอบงานพัฒนาคุณภาพการพยาบาล งานป้องกันและควบคุมโรคไม่ติดต่อ นางสาวริต้าเจ๊หมีน รับผิดชอบงานพัสดุ งานสารบัญ งานส่งเสริมสุขภาพเด็กวัยรุ่น นางอัศลินีชัยสิริ รับผิดชอบงานเด็กปฐมวัย งานพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ นางสาวนัสมาแดงคง รับผิดชอบงานส่งเสริมสุขภาพอนามัยแม่และเด็ก งานพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ นายสุริยาเทศอาเสนรับผิดชอบงานธุรการ งานยานพาหนะ
ถ้าโดยภารกิจของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอควนโดน เราจะทำงานร่วมกับเครือข่าย หลักๆก็คือจะมีที่ว่าการอำเภอควนโดน โรงพยาบาลควนโดน และก็สถานบริการที่อยู่ในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขอำเภอควนโดน ซึ่งประกอบด้วยรพ.สต.ทั้ง 4 แห่ง และก็โรงพยาบาลควนโดนสอ.ขนาดใหญ่มี 1 แห่งนะครับ ซึ่งมี 10 หมู่บ้านนะครับ ประชากรสูงที่สุดนะครับในของตำบลควนโดน ต่อไปก็จะมีขนาด M ก็จะมีประชากรอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าคน ส่วนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลขนาดเล็กจะมี 2 แห่ง ซึ่งจะมีประชากรไม่เกิน 3,000 กว่าคนนะครับ โดยภารกิจงานของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอควนโดน ก็จะเป็นผู้วางแผนยุทธศาสตร์ทั้งหมดของงานสาธารณสุขในอำเภอควนโดน ซึ่งต้องมีกิจกรรมร่วมกันนะครับในการประชุมจัดทำแผนและก็แก้ไขปัญหาโครงการสาธารณสุขในพื้นที่ในด้านการแก้ไขปัญหาสาธารณสุข ในส่วนของสำนักงานสาธารณสุขก็จะร่วมกับท่านนายอำเภอซึ่งเป็นประธานโดยตำแหน่ง ซึ่งสาธารณสุขอำเภอก็จะเป็นเลขานุการในงานต่างๆที่ร่วมด้วยอย่างเช่นเรื่องคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ ซึ่งมีท่านนายอำเภอเป็นประธานอำเภอ To be number one ก็มีท่านนายอำเภอเป็นประธานนะครับ แล้วก็จะมีงานส่วนต่างๆที่เกี่ยวกับโครงการในพระราชดำริ หรือโครงการแก้ไขปัญหายาเสพติด
สำหรับอำเภอควนโดนในเรื่องของการขับเคลื่อนคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอหรือพจอ.นะครับเราได้มีการประชุมเพื่อกำหนดประเด็นปัญหาการขับเคลื่อนร่วมกันนะครับซึ่งในปีพ.ศ. 2566 นะครับเรามีจำนวน 4 ประเด็นปัญหานะครับ 1 ประเด็นปัญหากลุ่มเปราะบางนะครับ 2 ประเด็นปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุทางถนนนะครับ 3 ประเด็นปัญหาเรื่องยาเสพติดโดยเฉพาะบุหรี่นะครับ 4 ประเด็นปัญหาเรื่องการบริโภคอาหารที่ไม่ปลอดภัย ประเด็นพิษภัยของบุหรี่ เนื่องจากว่าบุหรี่เนี่ยนะครับนอกจากมันก่อให้เกิดปัญหาโรคต่างๆแล้วนะครับมันก็เป็นจุดเริ่มต้นเนี่ยที่จะนำเยาวชนไปสู่ยาเสพติดชนิดอื่นๆนะครับซึ่งในเรื่องการดำเนินการเรื่องนี้นะครับก็เรามีเป้าหมายที่จะลดนักสูบหน้าใหม่ในโรงเรียนนะครับมุ่งเน้นในเรื่องของการให้ความรู้แก่เยาวชนในพื้นที่ทุกๆชุมชนในโรงเรียนนะครับและที่สำคัญคือการกำจัดพื้นที่สูบบุหรี่ในชุมชนและกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่นะครับเช่นในร้านอาหารสถานที่สาธารณะโดยเฉพาะทุกส่วนราชการต้อง 100% นะครับรวมถึงการรณรงค์สร้างการรับรู้ในเรื่องของโทษตามกฎหมายด้วยนะครับผลการมีส่วนร่วมในการดำเนินการในประเด็นปัญหาของพจอ.นะครับก็ได้รับความร่วมมือจากทุกส่วนราชการทั้งภาคเอกชนภาคประชาชนรวมถึงกลุ่มต่างๆนะครับในพื้นที่นะกลุ่มสตรีกลุ่มอสม.
คณะกรรมการหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ให้ความสำคัญนะครับคาดว่าเมื่อเราขับเคลื่อนกันอย่างเต็มที่นะครับปัญหาทั้ง4ปัญหาเนี่ยนะครับก็คงจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีลดน้อยลงนะครับและที่สำคัญคือคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอควนโดนเรามีความดีขึ้น
ในส่วนการทำงานของกับโรงพยาบาลควนโดนมีคุณหมอสุพลเจริญวิไกรเราได้ทำงานร่วมกันในระดับคณะประสานงานระดับอำเภอนะครับสาธารณสุขระดับอำเภอนะครับ
ภายใต้การดำเนินการของทีมงานเนี่ยนะครับสบคส่วนกลางแล้วก็สบคของจังหวัดนะครับโดยคณะกรรมการโรคติดต่อแล้วก็ทางทุกฝ่ายทั้งระดับอำเภอมีการบูรณาการร่วมกันนะครับสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าหลายๆภาคส่วนเนี่ยจะคุ้นเคยกับโรคโควิด -19 แล้วนะครับโดยเฉพาะประชาชนแล้วตอนนี้เพื่อให้การขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจการดำรงชีพอะไรต่างๆเนี่ยมันเข้าสู่ ภาวะที่ใกล้เคียงปกติมากที่สุดเนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของ สุขอนามัยเน้นในเรื่องของการให้วัคซีนโควิด -19 ประจำปีในกลุ่มเปราะบางนะครับ608นะครับแล้วก็ เน้นในเรื่องของการที่จะ สื่อสารสร้างความรู้ความเข้าใจอย่างต่อเนื่องในเรื่องของสุขอนามัยความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วนเนี่ย ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญคุณหมออนามัยของเราเนี่ยครับที่มีส่วนสำคัญเลยนะครับเพราะความทั่วถึงเนี่ยของแพทย์และพยาบาลหรืออะไรต่างๆเนี่ยจะต้องเชื่อมโยงลงไปถึงใกล้บ้านมากที่สุด
สำนักงานสาธารณสุขอำเภอควนโดน โดยมีการจัดสภาพแวดล้อมภายนอกบริเวณอาคาร มีการจัดตกแต่งภูมิทัศน์ไว้อย่างสวยงาม สภาพแวดล้อมภายในได้แยกห้องทำงานเป็นสัดส่วน มีที่นั่งพักสำหรับผู้มาติดต่องาน มีมุมจัดเก็บเอกสาร มีการแสดงข้อมูลโครงสร้างการบริหารข้อมูล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มีห้องประชุมได้รับมาตรฐาน และห้องน้ำแยกสัดส่วนชัดเจน งานสารบัญมีทะเบียนการรับส่งหนังสือ และระบบรับส่งหนังสือทางอิเล็กทรอนิกส์ มีการจัดเก็บแฟ้ม แยกหมวดหมู่ชัดเจน มีการเก็บหนังสือ และทำลายหนังสือถูกต้องตามระเบียบ มีคำสั่งมอบหมายเจ้าหน้าที่การเงิน ทำแผนงบประมาณเงินบำรุง และจัดทำรายละเอียดการรับจ่ายเงินถูกต้องเป็นปัจจุบัน การบริหารงานพัสดุ งานยานพาหนะมีทะเบียน คำสั่ง แผน การขออนุญาตใช้ยานพาหนะ รวมถึงการซ่อมบำรุง งานพัสดุและครุภัณฑ์ ได้จัดทำคำสั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ มีแผนการจัดซื้อ บัญชีและทะเบียน ถูกต้องเป็นปัจจุบัน รวมถึงมีการตรวจสอบพัสดุประจำปี การบริหารที่ดินและสิ่งก่อสร้าง มีทะเบียนควบคุมแยกรายโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มีคำสั่งคณะกรรมการควบคุมงาน มีหลักฐานการของงบประมาณ แฟ้มการจัดซื้อจัดจ้าง และแผนงานโครงการปรับปรุงซ่อมแซม การรักษาความปลอดภัยส่วนราชการ มีคำสั่งเวรยาม บันทึกเหตุการณ์ การบริหารงานบุคคล ได้จัดเก็บสำเนากพ.7 ของเจ้าหน้าที่ที่เป็นปัจจุบัน มีคำสั่งมอบหมายงาน มีแผนภูมิการบริหาร แผนภูมิโครงสร้าง และทะเบียนเจ้าหน้าที่ การพัฒนาบุคลากร มีแผนงานการอบรม พัฒนาศักยภาพบุคลากร สัมมนาศึกษาต่อ การตรวจสอบภายในและ ITA มีคำสั่งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายใน มีแผนปฏิบัติงาน สรุป และข้อมูลการปฏิบัติงานตรวจสอบภายใน การพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน มีเอกสารการประเมินรายบุคคล มีคำสั่งคณะกรรมการกลั่นกรองผลงาน แฟ้มงาน และมีการประเมินผลรายบุคคล การควบคุมและป้องกันโรคความดันโลหิตสูงและเบาหวาน โดยมีการจัดทำกลุ่มเป้าหมาย ติดตามและสรุปผลการดำเนินงาน 3 ปีย้อนหลัง การดำเนินงานสุขภาพจิตและยาเสพติด มีทะเบียนกลุ่มเป้าหมายเพื่อดำเนินงานโครงการและติดตาม ประเมินผลผู้ที่ผ่านการบำบัด รวมถึงการดำเนินโครงการ To be Number One งานคุ้มครองผู้บริโภคความปลอดภัยด้านอาหาร มีการติดตาม ประเมินผล ร้านอาหารและแผงลอยตามทะเบียนข้อมูล โดยร้านอาหารและแผงลอยได้มาตรฐาน อาหารสะอาด รสชาติอร่อย 84%งานคุ้มครองผู้บริโภคความปลอดภัยด้านสถานที่จำหน่าย ผลิตอาหารและน้ำบริโภค โดยที่ตลาดสดประเภทที่ 1 ผ่านเกณฑ์ประเมินระดับดี และผลการตรวจสารปนเปื้อนในอาหาร 94.37% ของชนิดอาหารที่ส่งตรวจ งานสิ่งแวดล้อมและงานอาชีวอนามัย มีการตรวจสารเคมีตกค้างในเลือดของเกษตรกรกลุ่มเสี่ยง 90%สาธารณสุขอำเภอควนโดน มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาทักษะของบุคลากรในหน่วยงาน ให้เกิดความเชี่ยวชาญมากขึ้น โดยผ่านการทำวิจัยที่ตรงตามบริบทเพื่อแก้ไขปัญหาในพื้นที่ โดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นหลัก โดยปัจจุบัน โครงการพัฒนางานวิชาการและวิจัยของคปสอ.ควนโดน ได้ดำเนินการในรอบที่มีชื่อ รูปแบบการวิจัยของเจ้าหน้าที่คปสอ.ควนโดนจำนวน 7 ผลงาน ในการดำเนินงานวิจัยในครั้งนี้ ยังคงได้รับการสนับสนุน วิทยากร และพี่เลี้ยง โดยดร.กิติพร เนาสุวรรณ วิทยาจารย์ชำนาญการพิเศษ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสงขลา และดร.ณภชาสิงห์วีรธรรม วิทยาจารย์ชำนาญการ วิทยาลัยเทคโนโลยีทางการแพทย์สาธารณสุขกาญจนาภิเษกเช่นเดิม สำหรับผลงานวิจัยที่นำเสนอในครั้งนี้ มีชื่องานวิจัยว่า การศึกษาความสัมพันธ์ ระหว่างความรอบรู้ด้านสุขภาพ กับพฤติกรรมสุขภาพ 3 อ 2 ส ในกลุ่มผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง NCD อำเภอควนโดน จังหวัดสตูล องค์กรมีมาตรฐาน ผู้รับบริการพึงพอใจ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ภาคีมีส่วนร่วม มุ่งมั่นและแน่วแน่ในการดำเนินงาน ภายใต้สโลแกน คนควนโดนไม่ทอดทิ้งกัน